10 อันดับ Pickaxe ที่คนนิยมใช้กันมากที่สุดใน Fortnite จะมี Pickaxe โปรดของคุณหรือเปล่า เริ่มกันที่อันดับที่ 10 Fiendish Van Pickaxe ดาวจาก Fortnite ใน Chapter ที่ 5 Season 4 โดยมีการหยิบมาใช้ถึง 23.3 ล้านครั้ง อันดับที่ 9 Vision มาในราคา 800 V-Bucks ถูกหยิบขึ้นมาใช้งานถึง 25.2 ล้านครั้ง อันดับที่ 8 Scully's Capture บอกเลยว่าไม้ขุดรูปดาวนี้ฮอตฮิตจริงๆ มันในราคา 500 V-Bucks โดยมีการถูกหยิบขึ้นมาใช้งานถึง 32 ล้านครั้ง อันดับที่ 7 Driver หรือว่าไม้กอล์ฟของเรานั่นเอง มันในราคา 500 V-Bucks ถูกใช้งานถึง 34.3 ล้านครั้ง อันดับที่ 6 Candy Axe บอกเลยว่าอันนี้ก็เป็น Pickaxe ที่ rare มากๆ อันหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ใน Chapter 1 Season 1 ตัวนี้จะมีราคา 1,500 V-Bucks และมีการถูกใช้งานถึง 41.7 ล้านครั้ง อันดับที่ 5 Cold Snap ถูกเพิ่มเข้ามาใน Chapter 1 Season 7 ในราคา 800 V-Bucks โดยมีการหยิบขึ้นมาใช้งานถึง 45.6 ล้านครั้ง อันดับที่ 4 Harley Hitter ไม้เบสบอลของ Harley Quinn มาในราคา 800 V-Bucks โดยมีการใช้งานถึง 62.6 ล้านครั้ง อันดับที่ 3 The Axe of Champions 2.0 หรือว่า Pickaxe FNCS ที่เราชอบใช้กัน โดยมันจะมี 2 เวอร์ชัน โดยเวอร์ชันแรกนะครับก็อาจจะไม่นิยมเท่าไหร่ ตกไปอยู่ที่อันดับที่ 16 แต่ในเวอร์ชัน 2.0 นี้ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามมากๆ มาในราคา 1,200 V-Bucks และมีการใช้งานถึง 75.3 ล้านครั้ง อันดับที่ 2 Star Van บอกเลยว่านี้ลูกรักผมเลย Pickaxe ดาวนั่นเอง ตัวนี้วนมาขายในช็อปบ่อยอยู่นะครับ ในราคา 800 V-Bucks ซึ่งมีคนใช้งานไปถึง 109.9 ล้านครั้ง และอันดับที่ 1 ของเราก็คือ Icebreaker พัวสุด OG Pickaxe ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ใน Chapter 1 Season 1 ในราคา 500 V-Bucks ซึ่งตัวนี้ก็วนกลับมาขายอาจจะไม่บ่อยเท่าไหร่ แล้วก็ Pro Player ก็ชอบใช้กันด้วย โดย Pickaxe อันนี้นะครับก็จะมีการหยิบขึ้นมาใช้งานถึง 216.5 ล้านครั้ง คือทิ้งห่างจากที่ 2 แบบเท่าตัว เอาละครับ ใครมี Pickaxe อันไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกได้เลย คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะครับ